อ้าวทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากัน มีทั้งของมีทั้งเครื่องแต่งหน้าของเราแล้วก็ของแม่เลยนะคะ อ่า สิ่งที่เราจะใช้อันแรกคืออะไร แป้งค่ะ เป็น เอ่ม Baby Complete Powder นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อ่า พับเขาจะมีให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันสกปรกแล้วก็เลยจะไม่ใช้อันนั้นนะคะ มันมันสะอาดแหละ แต่ว่าเราเราเผลอไปทำให้มันโดนลิปสติกเอาอะค่ะ อ่า อย่างต่อไป <laughs> เราทำคลิปคลิปแรกนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ คลิปพวกนี้ โอ้ my god จากนั้นเราจะทำอะไรต่อดีทุกคน เป็น eyebrow pencil นะคะ เป็นแบบนี้ dark brown อ่า แล้วก็เป็น dark brown นะคะ ทุกคน เรา เราเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราซื้อมา ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ <laughs> อุ๊ยทุกคนมันดักเบาอ่ะ แต่ว่าคิ้วเราก็ดำ คิ้วเราดำกว่านะคะ เฮ้ย ได้ปะเนี่ย อ่า ได้นะคะเนี่ย เราต้อง หวีด้วยนะคะ ไม่งั้นทรงมันจะไม่สวยนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ อ่า อย่างต่อไปที่เราจะทำคือ ช่างมันเถอะทุกคนไม่ต้องตอบก็ได้เนาะ เราแค่จะหวีต่อไปนะคะ โดยใช้อันอื่นเนาะ อ่า อย่างต่อไปค่ะ เราจะ อะไรอ่ะ ฮะ เราจะทาตานะคะ ทุกคนคะใช้อันไหนดี อืม งั้นใช้ทั้งสามอันเลย เพราะว่ามันเลือกไม่ได้ไงทุกคน เอาเป็นอันนี้นะคะ อ่า ที่ตาตาที่เราจะใช้ก็มีสองอันเลยนะคะ แต่ไม่ได้มีสองสีนะ เพราะว่ามันมีเยอะอยู่ เออ แม่เปิดให้หน่อย <laughs> เฮ้ย ทำไมมันง่ายแบบนี้ทุกคน อ่า แม่เราโกหกหรือเปล่านะ เยอะไปไหม เออ เยอะมาก แล้วก็ใช้สองอันนี้หน่อย อ่า ทุกคนเราชื่อใบบุญนะคะ เราลืมแนะนำตัวเนาะ ป่านนี้ใครจะตื่นอีกไหมนะ คือเราถ่ายตอนดึกนะคะ เพราะว่าอืม เราต้องไปเรียนพิเศษนะคะ แล้วก็กลับมาปุ๊บก็ต้อง เรียนออนไลน์อีก แล้วก็กินข้าวนะคะ ขอโทษนะคะที่ช้า ถ้าเกิดไม่ได้อ่านแชทใครก็ขอโทษด้วยนะ อย่าโกรธกันนะ ทุกคน นี่คือสีอายแชโดว์นะคะที่เราใช้เนาะ ด้านหลังนี้มันก็จะมีแป้งอยู่ด้วยนะคะ ได้ปะ อะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริงๆ เชื่อไหมเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนจะไม่เชื่อนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้ตากับคิ้วแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังใช้อันนี้นะคะ เหงื่อนะคะ แต่เป็นคนขี้ร้อนเนาะ เพราะว่าแบบที่แบบ เอิ่ม ประเทศไทยมันก็ร้อนเนาะทุกคน ใช่ไหม ติดปะ <laughs> เราจะตั้งใจนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็ขอให้ได้ไลค์เยอะๆละกัน ขอแค่นั้นแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เสร็จแล้ว เก็บอุปกรณ์นะคะ อืม ต่อไปคือ เป็นแจมชีค แจมชีคนะคะ ขอโทษนะ ถ้าเกิดอ่านผิดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เก็บแปรงทำไมเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนมันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ต้องใช้มือนะ คือน้องมันเหมือนลิปเลยอะ ทุกคนคิดว่าเหมือนไหมคะ อ๋อ ที่มันบอกว่าเป็นแจมไงทุกคน มันก็เป็นแจมจริงๆนะคะ มันไม่ได้หลอกเราเนาะ อ๋อ ให้แก้มแดงอย่างกว่าเดิมนะคะ อ่า เราต้องไปเรียนพิเศษต่ออีกนะทุกคน ถึงจะค่ำเราก็ต้องเรียนนะคะ แต่เป็นเรียนออนไลน์เนาะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเรียนออนไลน์คืออะไรนะ มันก็คือแบบ อืม เป็นแบบ เรียนแบบ เรียนกับแอปซูมอะค่ะ เหมือนกับเวลาประชุมอะทุกคน ตรงจมูกนิดเดียวอ่า สีมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปคืออะไรคะ อ่า อันนี้คือผู้หญิงหลายคนรู้เลยนะคะ มันต้องเป็น ทาปากค่ะ เราจะลงด้วยลิปนี้ก่อนนะคะ เป็น Sweet Tender Lip Oil มันกลิ่นมิ้นนะทุกคน แล้วก็เป็นสีนี้ มีกากเพชรด้วยนะทุกคน มันเชียวปาก มันเริ่มสวยแล้วใช่ไหมทุกคน เราเหมือนอาหมวยเลยไหม <laughs> เราก็จะใช้เจ้านี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าเนี้ย มันสามารถใช้ได้กับแก้มด้วยนะคะ หลายคนถามว่าจริงเหรอ ก็ใช่ค่ะ มันเป็นลิปที่สามารถใช้กับแก้มได้ด้วย ลิปแบบไหนก็ใช้ได้แหละเนาะ เป็นเบบี้ทินนะคะ เล็บเล็กไหมก็ดูเรียบง่ายนะคะ ปากดูแบบ ธรรมชาตินะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ เยลลี่ ไม่ใช่ โอะลิปนะคะ อ่า อืม สีได้แล้วนะคะทุกคน โทนนี้อะโทน โทนที่ใครชอบบ้าง เราจะทาทุกลิปเลยนะทุกคน ปากเราจะเป็นยังไงอะ อ่าแล้วเราก็มีลิปนี้นะคะ อ่าที่ทาไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็น ลิปอันเล็กๆที่เราโชว์นะคะ แล้วก็เป็นหมีอันนี้เนาะ อ่าหลายคนเพิ่งมานะคะ เราก็จะ ให้ดูอีกทีนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทาลิปนี้เลยค่ะ อืม ไม่น่ารอดนะคะ อ่าไม่น่าไม่สวยอ่าถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะไม่น่าไม่สวยนะคะ มันต้องไม่น่าไม่สวย แม่ช่วยอีกแล้ว ฟาลิสติก เอสไม่ ไม่นะทุกคนลิปน้อง ลิปฉันพัง โอเคโอเคโอเคพอซ่อมได้ คือลิปมันจะเราจะทาหลายลิปนะคะ ลิปต่อไปที่เราจะทาเป็นแบบเจ้าหญิงทุกคนก็จะสงสัยว่าอ่ะแล้วมันเป็นยังไงทำไม แล้วแล้วมันพิเศษตรงไหน อีกสักกะที อ่ะให้ก้นโฟกัสนิดนึงนะคะ หอมนะ ใครคิดว่าเราเป็นคนบ้าบ้างคะ คือทาลิปหลายอันน่ะ อ๋อลิปต่อไป บอกเลยค่ะตุย เอาง่ายๆตุย อืมสวยดีนะคะเป็นจอลลี่สวีทเนาะ ให้กล้องโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย ทุกคนอย่าพูดมากนะคะ มือเราสั่นน่ะ อ่ะ ที่ต่อไป <laughs> มันเยอะ ที่สุดท้ายนะคะ อืมกิน กินแบบดีนะ หลายคนถามว่า จะทาทำไมเยอะๆ เพิ่งมาค่ะ คือเราทาหลายอันเกินไปทุกคน ทุกคนดูดิ มันยังสวยอยู่ไหมอ่ะ เราจะเป็นลมนะคะ ลิปต่อไป อันนี้เป็นลิปแม่เรานะคะ ขอทาได้ไหม อ่า <laughs> เสร็จเราละอืม เป็นลิปนี้นะคะ อ่ะ ทุกคนเห็นเห็นไหม เยอะมาก อืม หนามากปากเรา เราจะตุยไหมอ่ะ เฮ้ย ลิปเหมือนของป้าทุยเลย ดูเด้งได้ เอ้ยทุกคน ปากเรา <laughs> เหมือนทำ challenge ป่ะ อ่ะ อันนี้นะ An eyeshadow ทาได้ไหม คือ คือมันเหมือนเป็น challenge เลยอ่ะทุกคน นึกออกใช่ปะ challenge นะที่เขาทาหลายๆชั้นกันนะ ตายแน่ทุกคน นี่นะคะ สีก็ประมาณหน้ากล่องเลยเนาะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ น่ารักป่ะ เราจะแกะชูกล้องเลยเนาะ ให้กล้องมันโฟกัสนิดนึงนะคะ สวยมากเธอ เธอแล้วมันทำไมมันสวยแบบนี้อยากได้ โอ๊ย เด้งอีกแล้วเหรอ หนูคนให้อยู่ โอ้ ทุกคนเหนียวเลยค่ะ อ๋อเป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นนมหวานนะคะ อี ลิปแม่เราจะรอดไหม คนที่ทา ทำ challenge นะทุกคนเราไม่รู้ว่าเขาจะตุยไหมเพราะว่าแบบ เยอะนะ เยอะไหมทุกคนทุกคนเห็นไหมมันเยอะอะทุกคนที่เขาทำอ่ะกล่องสุดท้ายเซอร์ไพรส์มากทุกคนดูดิ อายาอาบูบูซีอูบาบาอูดงอะเจเจเจพีพี อ่า นี่ค่ะทุกคนเหมือนเครื่องบินกำลังขึ้น ขึ้น นอกสวรรค์ค่ะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
โซล
สวิตเซอร์แลนด์
No โซล
อ๋ออยู่ที่โซลค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเฮ้ยเกาหลีใต้
เกาหลี เกาหลีใต้นะคะ แม่ละมั่วนะ ขอโทษนะ โอ้ยน่ารักอะทุกคน <laughs> แล้วเราจะตุยไหมเนี่ย
สีโซล
สีโซนะจ๊ะ ให้ไฮโซด้วยนะ เธอ มันก็แพงอยู่นะ
จากซูเปอร์เชด
จากซูเปอร์เชดนะคะ อ๋อย ลิปแม่เราตุยแน่
ซูเปอร์เชด Travel Matte Lip Comfy ศูนย์สาม ไอ ซี เอ็น โซล
อ่า ฟังได้ยินกันไหมคะเนี่ย ทุกคนเป่าแล้วจะพังแล้ว
โอเค
เดี๋ยวก่อนทุกคน หยุดก่อน เราต้องหากระดาษเช็ดชู่มาก่อนค่ะ แล้วทุกคน แล้วทำไมมันยังไม่ถึง ถึงนาทียังเนี่ย
ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ
โอ้โห ทุกคนมันยี่สิบนาทีแล้ว ทุกคนว่าผ่านไปเร็วไหม เร็ว
อ้าว นับทำไม
อืม เราดูสีนะคะ เราดูสีนะ ทุกคน ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ และนี่ก็คือเซตกล่องแต่งหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห อ่าแล้วก็มีกระจกด้วยนะ บ๊ายบาย คลิปหน้ามารีวิวต่อ